สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการต่างคนต่างอยู่กับผมพุทธังอรัตนังกับคุณจิตดีครับ
นะฮะหลายคนอาจจะ
ใช่ค่ะ
และประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวครับนั่นคือเรื่องของการปิดเมืองและเปิดเมืองซึ่งตรงนี้ค่อนข้างสร้างความแตกแยกในสังคมพอสมควรครับเพราะว่ามีบางส่วนนั้นเห็นชอบว่าต้องการที่จะเปิดเมืองเพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถกลับมาทำมาหากินได้ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนั้นต้องการที่จะปิดเมืองเอาไว้ครับเพื่อที่จะป้องกันการระบาดของโรคแบบว่าเอาให้สนิทเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาฟังความคิดเห็นของทั้งสองฝั่งกันครับว่าเขานั้นมีความคิดเห็นว่าอย่างไรมาพูดถึงคนแรกกันเลยดีกว่านะครับกับฝั่งที่จะต้องการเปิดเมืองนะครับนั่นก็คือคุณเจนนั่นเองครับสวัสดีค่ะเจนค่ะเจนค่ะหนูชื่อเจนและต้องการให้เราเปิดเมืองและอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของฝั่งที่ต้องการปิดเมืองนะครับนั่นก็คือคุณนุ่นนั่นเองสวัสดีค่ะนุ่นค่ะนุ่นค่ะหนูชื่อนุ่นและต้องการให้เราปิดเมือง ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาฟังความคิดเห็นของคนที่ต้องการเปิดเมืองก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เมืองของเรามันก็ยังปิดอยู่ดูซิว่าทำไมพวกเขาถึงจะอยากเปิดเมืองนะครับคือเจนเห็นอย่างนี้ค่ะว่ายอดผู้ติดเชื้อตอนนี้เนี่ยมันก็ต่ำต่ำแล้วค่ะมันต่ำมากกว่า10คนอีกตอนนี้เจนเลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ในขั้นที่ปลอดภัยมากพอที่จะทำให้ทุกคนนั้นสามารถออกมาทำมาหากินได้แล้วนะคะถ้าพูดถึงตัวเลขเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นได้นะครับและถ้าฝั่งคุณนุ่นล่ะครับพอเขาพูดมาแบบนี้แล้วเนี่ยทำไมถึงยืนยันอยู่ครับว่ายังอยากจะปิดเมืองต่อไปคือนุ่นมองอย่างนี้นะคะไหนๆเนี่ยเราก็ปิดเมืองกันมา2เดือนแล้วเราก็ปิดไปอีกเลยจะเป็นไรไปให้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยมันกลายเป็นศูนย์ไปเลยแล้วทีนี้เนี่ยเราจะได้ใช้ชีวิตกันแบบปลอดภัยไม่มีใครตายเพิ่มยังไงล่ะคะหากพูดถึงเรื่องของตัวเลขถึงแม้ว่ามันจะน้อยเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่คุณเนี่ยคุณเจนจะรู้สึกยังไงล่ะคะแหมคุณพี่ก็พูดได้สิคะคุณพี่บ้านมีตังค์ส่วนพวกหนูเนี่ยพวกนี้จะเอาอะไรกินก็ยังไม่รู้กันเลยทุกวันนี้ก็เครียดเครียดอยากจะมีงานทำไม่ได้รับของแจกอย่างเดียวนะคะคุณพี่พูดมาได้ยังไงและยอดคนที่เสียชีวิตจากการอดอยากเนี่ยมันก็มีเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคะเอ้าแล้วถ้าฉันติดเชื้อมาใครจะรับผิดชอบที่ฉันมีทุกวันนี้ได้ก็ฉันก็ทำมาหากินของฉันเหมือนกันอย่ามาพูดเห็นแต่ได้อย่างนี้สิใครเห็นแก่ได้กันคะคุณพี่ค่ะหนูก็จำเป็นของหนูจริงๆแล้วทำไมคุณพี่ต้องมาว่าหนูอย่างนี้ด้วยคุณพี่น่ะไม่เคยเห็นใจคนอื่นเหมือนกันนั่นแหละรัฐบาลเขาก็แจกเงิน 5,000 แล้วยังไม่พอใจพวกแกน่ะมันกินเยอะเองแล้ว 5,000 มันจะไม่พอเลยนะคะคุณพี่ค่ะแถมเขาก็ว่าหนูเป็นเกษตรกรแล้วแกน่ะมันโง่เดี๋ยวใจเย็นครับคุณครับใจเย็นครับใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำแถลงการจากคุณโบกันหน่อยดีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลเขามีการแก้ไขอย่างไรกันบ้างโบค่ะ โบค่ะหนูชื่อโบและจะมาเล่าข่าวให้ฟังมันไม่เข้าเลยวะคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองของเราในตอนนี้เนี่ยมันมีโรคโควิดระบาดอยู่เนาะก็จะมีคนที่ทั้งอยากเปิดเมืองแล้วก็อยากจะให้ปิดเมืองนะครับซึ่งก็อย่างที่เหตุผลอย่างที่ผมทำให้ดูนะตอนแรกนะคนที่อยากเปิดเมืองเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันน่าจะพอคุมได้แล้วเพราะตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยมันก็น้อยน้อยครับต่ำกว่า10คนแล้วในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ยังอยากจะให้ปิดเมืองเอาไว้อยู่ครับเนื่องจากไม่อยากที่จะให้มันเกิดการระบาดขึ้นมาเพิ่มเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อุตส่าห์อดทนกันมานานขนาดนี้แล้วอุตส่าห์ทำให้ตัวเลขมันลดลงมาได้ขนาดนี้แล้วถ้าหากว่ารีบเปิดเมืองขึ้นมาตอนนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันเด้งสูงกลับขึ้นมาอีกเหมือนเดิมก็ได้แต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องของเศรษฐกิจเองก็เป็นเรื่องสำคัญเอามากๆครับจำนวนผู้เสียชีวิตจากการอดอยากแล้วก็ฆ่าตัวตายจากที่แบบว่า คิดไม่ออกว่าจะไปทางไหนยังไงดีเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้วันนี้วันที่ 27 เมษายนเนี่ยทางรัฐบาลออกมาเคลื่อนไหวครับโดยตัวพวกเขานะครับได้ออกมาประกาศว่าจะทำการขยายพรกฉุกเฉินอีกเป็นระยะเวลา 1 เดือนครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาเองก็มีมาตรการในการผ่อนปรนนะครับก็คือมีกิจการทำการค้าขายในบางส่วนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ไปอ่านตรงเว็บไซต์มติชนนะครับแล้วก็ได้มาสรุปคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังประมาณนี้ครับว่าร้านอาหารขนาดเล็กที่ไม่ติดแอร์ตลาดนัดตลาดสดร้านเสริมสวยร้านตัดผมและห้างสรรพสินค้าครับจะสามารถกลับมาเปิดให้ใช้บริการได้แต่อย่างไรก็ตามครับก็จะมีข้อปฏิบัตินะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกำหนดให้ปฏิบัติตามอย่างเช่นอันนี้ผมสมมุติเอาเนาะเขายังไม่ประกาศออกมาเนาะสมมติเราไปตัดผมเนี่ยมันจะมีแบบว่าเก้าอี้นั่ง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 เขาอาจจะต้องมีแบบว่ากระจกใสหรืออะไรแผ่นมาบังเอาไว้แบบว่าให้แยกกันหรือในห้างสรรพสินค้าอาจจะจำกัดจำนวนคนในการเข้าจำเป็นจะต้องปิดปากจะต้องมีหมวกจะต้องแบบมีมาตรการอะไรแบบนี้ของเขาออกมานะฮะแล้วมาตรการผ่อนปรนนี้นะครับเขาก็จะมีการเช็คไปเรื่อยๆครับว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่าคือจะเช็คทุกๆ14วันครับว่าพอมีการผ่อนปรนแบบนี้แล้วเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นมาไหมหรือมันยังอยู่เท่าเดิมถ้ามันอยู่เท่าเดิมหรือมันน้อยลงการผ่อนปรนเนี่ยมันก็จะขยายกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกร้านเหล้าหรือร้านสถานบันเทิงต่างๆตอนนี้ที่มันปิดอยู่เนี่ยถ้ามันผ่อนปรนแล้วมันดีๆในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะกลับมาเปิดได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการผ่อนปรนนี้ก็ยังคงรักษาไว้ซึ่ง4ข้อสำคัญที่เป็นการเคอร์ฟิวอยู่นะครับนั่นก็คือ 1. ควบคุมการเดินทางเข้าราชอาณาจักรนะครับแบบพวกสนามบินพวกแบบเดินเรืออะไรอย่างเงี้ยคนเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจำกัดอยู่นะครับ 2. ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานก็คือยังจำกัดเวลาในการอยู่บ้านอยู่นะครับคือให้ออกจากบ้านได้ตั้งแต่ตี 4จนถึงเวลา4ทุ่มครับ 3. งดหรือชะลอการเดินทางไปพื้นที่ต่างจังหวัดอันนี้ก็ตามข้อนะไม่อธิบาย 4. งดดำเนินการกิจกรรมรวมคนหมู่มากก็คือแบบว่าไม่ให้มาชุมนุมไม่ใช่หมายถึงว่าอย่ารวมตัวกันเยอะๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเพราะถ้าอยู่รวมกันเนี่ย เชื้อโควิดมันจะติดทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยดีกว่านะครับกับบางส่วนว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรกันบ้างการมีพรกฉุกเฉินขึ้นมาผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าจากที่เห็นคือสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วและมีจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยลงด้วยต่ออีก1เดือนก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับอีกทั้งรัฐบาลก็ยังมีการผ่อนปรนกับบางอาชีพบางสถานที่ด้วยผมว่าเรื่องนี้รัฐบาลมาถูกทางแล้วครับผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกครับถ้าหากว่าท่านจะต่อหมายถึงต่อพรกนะผมแค่ต้องปิดร้านตามที่ท่านบอกรายได้เป็นศูนย์ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมจนถึงตอนนี้รายจ่ายเนี่ยอาจจะลดลงแต่มันก็ยังมีอยู่ท่านจะจัดยังไงอันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะพิมพ์ตกนะน่าจะพูดประมาณว่าท่านจะจัดการยังไงก็ได้แค่ท่านช่วยให้ประชาชนน่ะหยุดรายจ่ายมีปัจจัย4ครบครับท่านไม่ใช่ประกาศว่าปิดปิดปิดหยุดเชื้อเพื่อชาติแต่ประชาชนอดอยากไม่มีกินไม่มีที่อยู่และอื่นๆทำอย่างนี้ไม่ได้ควรผ่อนปรนมาตรการผมยินดีที่จะทำ social distance ในร้านขอเพียงแค่ผมเปิดร้านได้มีลูกค้าบ้างย่อมดีกว่าไม่มีครับ ระบาดอีกสักรอยน่าจะดีโอ้อันนี้คือคนน่าจะมองในมุมของแบบว่าพอผ่อนปลนแบบเนี้ยมันอาจจะเกิดการระบาดอีกนะครับมองในมุมนี้นะมึงบ้าเปล่า จะว่าไปเชิงเทียนนี่ก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้หยุดเชื้อเพื่อชาติทำเพื่อชาติแล้วแต่ชาติไม่ช่วยเราเลย 5,000 ก็ไม่ได้เน็ตฟรีก็ไม่ได้หยุดจ่ายหนี้ดอกก็ยังคิดค่าไฟก็พุ่งไม่รู้จะจ่ายภาษีไปทำไมช่วยเหลือตัวเองขนาดนี้แมสก็ยังราคาแพงแอลกอฮอล์ก็หายากชีวิตนี้ถ้าดูแลตัวเองขนาดนี้ไม่มีก็ได้นะรัฐบาลน่ะเพราะชาติไม่ช่วยเรากลัวม็อบหรือเปล่า ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้นะครับแต่ละคนก็มีแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปตามปัญหาที่ตัวเองเจอจะมากจะน้อยนะครับและสำหรับท่านผู้ชมล่ะครับการเปิดเมืองหรือปิดเมืองหรือการต่ออายุพรกฉุกเฉินการผ่อนปรนแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ